ยังไงยังอยากรู้อยู่ไหม
เออ
อยากรู้เหรอ
พูดมาดิ
ไม่บอกหรอก
เป็นเรื่องของมึง
โบบาหมีภู
แข่งสองตัวโจ๊กเกอร์มาจ้า
เฮ้ยทีมมันใส่เขียวกันว่ะแม่งเล่นแต่เขียว
พอ พอตอนให้พูดไร้สาระไม่พูดไอ้เหี้ย
ๆมาดี
ได้เหมือนกัน
โยกขึ้นบนนะคู่กลาง น่าจะตีปู ไม่ตีด้วยเอาตีเนี่ย
ไม่ได้ดูเลนนะ
แรงจัง
พี่ท็อปไอเล่นได้นะอืม
มาอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
ตีกูถึงได้ไง
ได้ได้
ตูวิจาง ไอ้
<laughs>
นานิกาส
แกเจนายสกี
ี
ไอหมีกูก็ชอบนะ
ฮะ
กูก็ชอบ
ลงแล้วมา
เออนอกเรื่องแล้ว
ลงนะลงนะ
กูเหี้ยแล้ว
จบบนนะจบบนใช่ไหม
ลงนะลงนะ
เริ่มไหนไม่รู้นะกูอะไม่ไม่รู้
เพื่อนจบไหน
ไม่รู้
เล่นได้ปะปิดได้ปะสามตัว
ไม่มีสตันเลยดิ
อยู่ในเซนปิ๊กนี่อะไร
มันสองตัว
ไปบนสองตัวหมด
เออเราไม่มีสตันนี่หว่าที่นอกจากเตียวมะ
เออว่ะสตันเราศูนย์ตอนเนี้ย
ที่เพิ่งเห็นเฮ้ยสัตว์โอ้โหพลิกเลย
พี่จับแล้ว
เดี๋ยวว่าตอนนี้เราจับ
ใช่
โอ้เลยเหรอ
ยากนะเนี่ย
มันจับแล้วนะ
ดักดักดัก
มันพลิกจับไปแล้วนะ
ไม่เราเราสี่สี่นะ
ไปดาวก็ไปดาว
มันเดินขึ้นไปดาร์กนะ
มันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ
มันขึ้นห้า
มันโชกยัง
ขึ้นห้านะ
ช็อกช็อกช็อก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
จับจับ
แค่ติดไปแล้ว
โอ้โห
อีฉันอะ
อัน
ไอ้เหี้ยแทงไม่โดน
สวยสวย พี่ท็อปขึ้นหมดเลย
เฮ้ยไม่ตายหมดเลยโอ้โหแบบ
ไม่ได้เป็นร่างคนนะดิ
พี่ท็อปกำลังไปมาจ้ามีอันตีป่ะเนี่ย
โอเคติดแล้ว
ไอ้เชี่ยมันเป็นร่างไอ้เชี่ยนี่เฉยเลยอยู่ใกล้คนเกินไป
เฮ้ย มามารับหน่อยไอหมีมารับกูหน่อยมารับกูหน่อย
รับไม่ได้ว่ะ
มารับอยู่มารับอยู่มารับอยู่
เฮ้ยได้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 เนี่ยได้ดอเรียเนี่ย ถอยถอยก็ได้ถอยก็ได้
ไอหมีมันตี
เฮ้ยมันดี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  เฮ้ยมาได้มาได้
เอ้ย กระทืบได้กระทืบได้
มันลึกมันลึกมันลึก
เราฟิก
ได้ครับ
พอพอ
อุ้ยเฮียหน้าปัดโดนนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ย แม่งติดเหี้ยอะไรวะคุย
ไอเกมตอนนี้กูออกเป็น
คุณหนูคุณหนูใจเย็น
damage ล้วน
มันอยู่บนมันอยู่บน
มี damage ล้วนกับเวท
มันเบ็ดล้วนไปเลยมึงเอาเคอร์ออฟเดมาแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ ครับ
ไม่เอากันเวทสกินไหมหรือว่า
เออกันเวทชินกันเวทชิน
ได้กูได้ตังค์แล้ว
ไม่มึงเป็น มึงเป็นตัวเลียวไม้อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงชนะมาใจอยู่แล้วมึงแทงให้มันตายไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย นอก
คู่กลางหายาวนะ
เดี๋ยวก็มีโอกาสรอดไง
ลงอยู่นี่ลงอยู่นี่
เฮ้ยไอไอเนี่ยไอมาลอดอยู่เอาซ้ายอ่ะ เฮ้ยพี่ทำเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เฮ้ยมันช็อกมันช็อกมันช็อกแล้ว
มันโดดไปแล้ว
โอ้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 มันอยู่บนสองเลยเนี่ย
มันรอป่ามาแล้วมันจับอย่างเดียวเลย
เออ
ข้างล่างว่างมาหลอดนะแต่มาหลอดไม่มีอันติ
มันรี หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
บนจะแตกอะไอหมีกันบนด้วย
ยังไม่มีหิวนะซันโต
ลงมา
กูลองไปช่วยหมีกูลองไปช่วย
เดี๋ยวขึ้นของลมหิวให้
มันจับแล้วนะ มันไม่มีจับนะ
ตัวเราชนะนะเว้ยโอ๊ต
ไอหมีกูไม่มั่นใจว่ามันอยู่ภูมินี้หรือเปล่ามึงไปทิมทิมเลยเอออยู่จริงๆด้วย
เคนทนสี
ระวังนะ
ดีกว่า
เฮ้ยพี่ทับระวังพี่ทับระวัง
ล่างสาม ต้องปล่อยต้องปล่อย
มันมีมาโอเมนเลย เฮ้ยมันอยู่เอาขวาวะเนี่ย ไม่อยู่
จับละ ระวังมันดีนะเว้ย
ทราบเลยว่าทำโต้กูลงล่างนะ
ได้
ลงเลยว่าลงเลยเดี๋ยวล่างมาแตกป้อมสอง
เฮ้ยไอหมีลงลงไปกับคุณนะลงไปกับคุณนะกูไปคนเดียวไม่
ล้างสามตัวดิ
เอ๊ะมากระทืบดิข้างล่างอ่ะ
ไหว
เชื่อมเชื่อมคุณหนูอยู่
ล้าง ตัวมองมันหน้าไปนะ
มาหลอดโดด
เฮ้ยมันรีโจ๊กเกอร์มันรีโจ๊กเกอร์มันรีสองโจ๊กเกอร์
โอ้ย
ผมไม่ไหวว่ะบน
เฮ้ยกูต้องเชื่อมอะไรวะเนี่ย
กูถอยเลย
เมื่อกี้แบบ
โอ้โหมัน
โอ้ไม่ได้หรอ
เมื่อกี้นี้แบบงงกับตัวเองอ่ะแบบจะเชื่อม
ทำแบบนี้
มาเจ้าอันตีออกมา
อะไรไหม
อันตีเหรอมันแค่ขนาดนั้น
ลายตา
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ดูมันเอา ได้มัน โอ้
เสียอะไรบ้าง
ยเอง
ไม่ตายด้วย
ไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรบ้าง
จับเดี๋ยวจับอ่ะเดี๋ยวจับมันมีอันตีอ่ะเอ้ยนั่นแหละ
มาจานติอ่ะ เสียเจ้ากับมาจานติ
อ่ะเสียอะไร
แต่ว่ามาจ้าอันตีมันแป๊บเดียว
เราเล่นพร้อมกันนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาช่วยกูหน่อยมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อย
เราเล่น ดูออฟไปดูออบเจกต์อะ
ไปเอาเจ๊ก่อน
ได้อยู่นี่มาได้อยู่นี่
จำก็ยัง
มันน่าจะตีสองบัฟนะเว้ย
ก็ตีตรงเนี้ย
โอ้
เฮ้ย
ได้ไหม
มันช็อกอีกรอบนึงนะ
นะฮะ อยู่แล้วกูเสีย skill แล้วนะ
มันจะช็อกมันจะช็อกแล้วมันจะช็อกแล้ว
ดีแล้ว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 
เว้ยมันฟิกมันฟิกมันฟิกจับกู
ดีนะ
มาหลอดตัวเดียวน่ะมันค้ำสามแล้ว
ไอ้ตอนนี้มั่วจัดเลยวะ
ไม่ได้ค้ำกูดิกูหนีมา ตอนนี้ยังไม่ได้นมเล่นอ่ะ โดนโดนโดนกูโดน
เอ๊ะ มันจะติมันจะติ
รถรถรถอันนึง
ไปมันแตะแล้ว
รถ
คอเรียน
รีบไปแล้ว
ยังไม่มีอันติเลย
ใช่ใช่ไม่มีสติมาช้าจัด
ดูคลองหน่อยดูคลองหน่อย
แยกแล้วมันแยกแล้วเอาดิ
มันตีเคิร์สมันตีเคิร์สอยู่มันตีเคิร์สอยู่
มารีมาหลอดไปแล้วนะ
ดูหลังอยู่โจ๊กเกอร์เจ็บ
ไม่มีอันติฮิวนะซันโต
โอ้โหไอ้เหี้ย ทำไมเราแย่เล่นจังวะ
เราจะตายเราจะตาย
ไอ้เหี้ยมาเราตัวเดียว
ผมล่าให้สองตัวนะ
ไปเอาละกูไปเอาหลัง
โอเคโอเค
มาเถอะมาเถอะ
มันให้
กูกันล่างคนเดียวไม่ไหวแล้วนะโดนมันฟิกจับอีก
ไอ้กูว่าไหวกูว่าไหว
ไม่ไหวมันจะเอากูคาป้อมเนี่ย
เอาดิ
แบบ
มันมีจับนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยซันโตปิดไหมปิดมาหลอดไหมปิดมาหลอดได้แล้วมันรับอ่ะมันรับถอยเออมันมึงจะตายแทน
มามาแต่กูไม่มีอะไรมา ระวังระวัง
เฮ้ยดาร์กมันตีดาร์กมันตีดาร์กอยู่
มาจามาจา
กูตีมังกรอยู่กูตีมังกรอยู่
เออเทเทเลยเราสู้มาจาไม่ไหวหรอก
ไม่ไม่ไม่
มันเดินลงมา
โอ้ย
มาหลอด
เอ้ยมาหลอดลงนะ
โอ้ยจับวิจับ
เฮ้ยโอเมนฟิกโอเมนฟิก
เชื่อเชื่อ
โอเมนตาย
มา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  ได้นี้ว่า
โอ้โดนโดนมาจาตีเป็นลูกโป่งไอ้เหี้ย
มาถอยมามา
เวลาเล่นอะไรเฮียบอกบอกก่อนนะเว้ยไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยแม่งตีมังกรแม่งเงียบ
เงียบที่อะไรกูก็พูดไปแล้ว
อือฮึ
ไม่ได้ยิน
ช่างมันช่างมัน
อันตีสิบเก้าวิพี่ ระวังมันดีนะ
มันช็อก ช็อกแล้ว
เฮ้ยมันมันยังไม่รี
มันดีมันจะดีอีกรอบมึงนะอย่าให้มันไปหาอย่าให้มันไปหาตอนเนี้ยรีบเอาเลย
ตายตายตาย
เฮ้ยไอไอสกิลอยู่ขวาถอยมาถอยมาถอยมา
บนบนบนเอาป้อมหน่อยนะ
บนมา
เดี๋ยวพี่จะรีป้อมนะข้างบนอ่ะ
ได้ได้ ได้แล้ว ได้
คลิปนี้
เออ
เฮ้ยโอ้มันเรียนตีมา
เรียนตีมาได้
ก่อนได้
จ้าอู้ประมาท sorry แม่งกัดนะ
ต่อเรื่อยๆดูดูพี่ท็อปดูพี่ท็อป
ไอ้ซาโต้ตามตามสายสายไม่ถึง
วิสิวิสิวิสิวิ มันเจ็บแล้วน่ะ
เฮ้ย
ได้เล่นได้เล่นได้โอเมนอยู่กลางไอ้เหี้ย
พอ พอพอพอ
เฮ้ยลุมโมเมนไหมมาลุมโมเมนไหมมาลุมโมเมนไหม
แกคลิปมัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เล่นดิเล่นดิ
ไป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 
จะเล่นก็เล่นเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มันหนีกูแล้วมันหนีกูแล้วเฮ้ย
ลุมไม่ กูว่าลุ
ไอ้
เอาเอา
มไม่ได้
รอดนะ
นี่ดีกว่าตัวที่นี่เอาตัวที่นี่
เอาเดี๋ยวมันไม่เราเดี๋ยวมันไม่มีเราเดี๋ยว
โลนะพี่โลนะพี่โลนะ
จะใส่สุดใส่สุดจะใส่สุดเออ เล่นเรื่องมาก่อนเล่นเรื่องมาก่อนรอเวฟรอเวฟ
กูไปทำร่างก่อนนะกูไปทำร่างก่อนนะ โอเมนหายเนี่ยระวังนะ ว่าจะโดนกูแล้ว
ไม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่รอจับให้
จับแล้วจับแล้ว
เก็บจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
โอ้โหแม่งสตันกูรัวๆเลยไอ้สัตว์
รอจับจริงๆว่ะ
เย็นแม่
รอจับจริง
เฮ้ยถ้าสมมติว่ามันมันกดอันติมันจะโซ่หาย
พี่อ่ะตีหัก
ใช่
ๆไอ้สจ๊วตอยู่บนอ่ะ
ก็เที่ยอะไรแม่งส
มัน
สอง
จวตสตัน
มีมาเอ้ยมีดอเรีย
กลางสามกลางสาม
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
จะมาจะมาพี่ท็อปเกิดเลย
ไม่ได้ มันยังมีดอเรียอยู่ถอยมาถอยมา
ย่าย่าลงไปก็ถูกอ่ะ แยกทำเลกันหน่อย ไอ้เหี้ยรับเวฟก็รับพร้อมกันอ่ะมึงจะไปเคลียร์คนเดียวทำไมวะไอ้เหี้ยเหี้ยกู
นี่เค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 
เฮ้ยบนบนบนโผล่บนโผล่
ไอไปบนไปบนไปบน
มาช่วยกูทีมาช่วยบนทีมาช่วยบนทีตอนนี้
กำลังไปกำลังไป
ไปกัน
ออบเจกต์เกิดสองอันนะเว้ย มาผ่านมา
ดักเกินบน
ยิงบนมายิงบน
มันเอาดาร์กนะกูว่าเราเอามังกรแรกมั้ย
รอดเลย
ไม่ทันถ้าไม่ป่วนมันนะ
อันนั้น ระวังนะพุ่มนะ หายว่ะ
เฮ้ย
ระวังเป็นฟิกจับระวังเป็นฟิกจับทำไมทำไมทำไม
ไปก่อน
ช็อกแล้วหนึ่งครั้งช็อกแล้วหนึ่งครั้งรีมันรีบ
ไม่ครับอยู่แล้ว
รอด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 สามรอด
เฮ้ยมัน จับพี่แล้วนะ
เออโอมินจับแล้วโอมินจับแล้วโอมินไม่มีจับ
รอด
เล่น
ไอ้
โอมินไม่มี
ดูหน่อยเล่นหน่อยได้
แล้วก็มาหลอด
ได้ได้
มาหลอดมาช็อปหมดแล้วมาหลอดมาช็อปหมดแล้ว
ไฮโนรันไฮโนรันไฮโนรันรัน
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ
พอพอไม่ต้องไม่ต้องตามเยอะไม่ต้องตามเยอะแมวมังกรแมวมังกร
เฮ้ยแมวมังกรเดี๋ยว
เล่นดิ
ไปเอามังกรมังกร
พี่กันเอง
เออมันก็
แมวมังกรให้หมดแมวมังกรให้หมดเดี๋ยวพี่กันเอง
ล้มแล้ว
กูแยกดันเองกูแยกไปดันบนเอง
ยังไงโน่มันเอาให้แบบเมื่อกี้
สวยพี่ครับ
สภาพกูตายพี่
ในล่างเอาไหมซันโต
ได้ครับ
เอาป้อมล่างต่อป้อมล่างต่อสามคนอ่ะ ไอ้นาตีมันจำเป็นต้องใช้บูป่าวะ
ให้พี่ท็อปดีกว่า ไม่แต่ว่าทากิมันก็จำเป็นต้องใช้อันตีอยู่นะ
พี่เอาไปก็ได้ พี่ท็อปมาเอาก็ได้พี่
พี่ท็อปไปเอากู
เออ
มันเป็นเกิดมา
เอาหมดอะ
เป็นล่างได้ปะล่างมีเวฟอยู่
มาเฮ้ยกลางเฮ้ยมาเราอยู่นี่มาเราอยู่นี่
มีดอเรียดอเรียดอเรีย เอาล่าเสร็จถอยเลยนะซันโต
แย่ครับ เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอรอเล่นให้ไปรวมเล่นล่างไปรวมเล่นล่างไปรวมเล่นล่าง
เอา
ไม่ครบได้
ขอเอาเรื่องไหน
ไปติดต่อไหม ล่างเวฟหนึ่ง มาจ้าโผล่บน
ในล่างอะมีโอเมนแน่ๆ
กูทำบนก่อนนะระวังนะอย่าเพิ่งเล่นนะกูทำบนก่อนนะ
ท็อปพี่ท็อป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยครับ
แม่งตัดเลือดเลือดกูไม่ดีด้วย
เฮ้ย
ไม่พี่มันไม่รีเพราะว่าพี่วัด
ไอ้ก๊อตจะเกิดแล้วระวังนะเดี๋ยวตายก๊อต
ยี่สิบวินะมีอันติ
ใจก่อนเกิดล่างไหม
ใจเย็นใจเย็นต้องมันโถมนะ
แม่งมีสองตัวด้วย
บ้านเรามันช็อกแน่
น่ากลัวจัด
ที่กลางหมดที่กลางหมด แล้วกูไปดันบนดีกว่า
ไม่เกิดล่างเกิดเราเกิดเรา
เฮ้ยเกิดบนได้ปะ ก่อนเกิดบนอ่ะ เออหาเล่นหน่อย
อันนี้เชื่อมใครอยู่เนี่ย
ได้หาเล่นปะ
ใจเย็นดิ เฮ้ยพี่ท็อปโดนแล้วโอ้ยมันมาปิดเต็มเลยเพื่อน
กูกูไม่โดนกูไม่โดนกูขับได้
เฮ้ยเนี่ยมาจ้ามาจ้าเนี่ย
มาจาเจ็บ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 
จะตายมาตายตายเกือบตายเกือบตาย
ไอ้มาหลอดมาจอดโจ๊กอยู่กลาง
เสียเยอะพวกมัน
โอมัน
เอ๊ะแต่มาจามันแข่งกันตีมากเลยนะมันยังไม่ตีนะ
ในพิษนะ โอมันในพิษไปนะพี่
คือถ้าตัวพี่โดนจับอ่ะถ้ามันไม่กระทืบตายอ่ะพี่รอด แล้วพี่ออกได้
อยู่ในพวกเอลซายเยอะเมื่อกี้มันจะเข้ากูอยู่
ได้คุมคุมโซนหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวพี่แยกดันให้
จ้าผมบนวะจ้าผมบน
เฮ้ยดูเอลซ้ายหน่อยเพื่อนไปเช็คเอลซ้ายหน่อย
โอ้ยอยากเช็คอยู่นะ
ว่าเอลซ้ายเยอะเอ้ยเอลขวา เฮ้ย
ไม่เห็นโอเมนวะระวังโอเมนนะ
ถอยก่อนรอพี่ท็อปมาเราพี่ท็อปมาพี่ท็อปเคลียร์มาเลยมารวมร่างเลย
มันโผล่กลาง โผล่กลางสาม
พี่มารวมเลยตอนมา
โอ้โห
พี่ท็อปเราปิดพี่ท็อปมัน
เดี๋ยวมาดู
พี่มีอันติ
ระวังไอ้โอเมนระวังโอเมน
ถ้ามาอยู่ตรงนี้คนเดียว
เขาไม่เห็นโอเมนเลยวะ
มันจะอาจดักรอเงาพี่ท็อปอยู่ก็ได้แต่ว่าให้มาจ้ามาจ้าไปนะพี่ท็อปเหมือนมาจ้าจะไป
เออ เอ้ย มึงเอากูทีดิ มึงเอากูทีดิ
เฮ้ยกูโดนกูโดนจับกูโดนจับกูโดนจับมันจับกูแล้วมัน
นี่ไงเมน
โอ้โห
จับกูแล้ว
ไอ้เหลืองวะไม่ได้ไปด้วย
ไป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 
กูกูตาย
ไปรอกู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 รอ
โอ้โห กูไม่หยุดเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอเมนโอ้โห
มีคีปป่ะเนี่ย
มันต้องรอดมั้งอ่ะ
มีคีบมีคีบตัวหนึ่งคีบตัวหนึ่งเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
รอดอยู่รอดอยู่
ของที่มันจะ
ไอ้เหี้ย
น้องๆซ้อมวันนี้อยากซ้อมอีกไหมครับ
แป๊บนึงครับ
เอ้ยยังไม่จบเหรอ
เออ
ยังครับยังครับยัง
ยังแต่ไกลละ
ครับ
ไอ้คีบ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 
ไม่อะไรหรอก ไม่มีไม่มีอะไร
เหลือง
ไม่มีอันติ
พอแยกดานแล้วเหลืองเลยวะ